เฮ้ย มีแมลงวันด้วยว่ะ
ไหนวะ
นี่ไง
เชี่ยใช่ว่ะเฮ้ย เรากินไปตั้งเยอะแล้วเนี่ยหรือว่าเรากินมันลงท้องไปด้วยวะ
โอ้โห ไม่ได้โอ้แบบนี้โอ้ไม่ไหวว่ะแบบนี้ต้องจัดการแล้วเดี๋ยวเรียกน้องเขาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
น้อง อะไรวะ
อืม กูว่าเดี๋ยวเราสั่งอะไรแพงๆมากินก่อนดีกว่านะ
ทำไมวะ มึงมีเงินเหรอโอ้ยขนาดสั่งแค่นี้ก็จะไม่มีปัญญาจ่ายแล้วมึงสั่งแพงๆ
เงียบๆมึงนี่สมองมึงมึงอากากากามึงไม่คิดจะแบ่งความโง่ให้คนอื่นบ้างอะฮะถึงว่าแหละวันนั้นหมอบอกประเมินแล้วสมองนี่ขายได้แพงที่สุดเพราะสมองนี่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อน ไม่ใช่เว้ยคือมึงไม่อยากกินของแพงๆเหรอเราก็สั่งของแพงๆมากินก่อนไง
สั่งของแพงๆมากินก่อน
อยากกินไหม
ก็อยากสิวะ
งั้นมึงฟังกู
แต่ไม่มีตังค์นะเว้ยคือโอ้ขนาดสั่งจานเดียวมาเนี่ยเราสองคนต้องมาแบ่งกันเลย อืม
มึงฟังกู
กูฟังอยู่
เดี๋ยวร้านเนี่ยเราสั่งของแพงๆมากินก่อนพอเรากินหมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเรียกพนักงานมาดูบอกว่ามีแมงวันอยู่ในอาหารทีนี้เราก็ ไม่ต้องแล้วไง
เออว่ะกูคิดออกแล้ว เฮ้ย เป็นไอเดียที่ดูอ่ะ
ไอเดียที่ดี
เป็นไอเดียที่ดีว่ะเออเออว่ะเออมึงนี่โอ้ไม่คิดว่าจะฉลาดเหมือนหน้าตาเลยนุ้ย
กูไม่ได้ฉลาดหรอกแต่มึงอะโง่เกิน
อ๋อ ไม่แก้หน่อยเหรอมึงกูไม่คิดว่ามึงจะฉลาดเหมือนหน้าตานุ้ย
แล้วกูจะกล้าเถียงได้ไงวะ เว้นมึงเงียบเลยนะเว้ยเวลาเราจะทำเรื่องอะไรแบบนี้เราห้ามให้ใครได้ยินเข้าใจไหมเรา
มึงอะดังอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
ว่าไงคะลูกค้า
เอาขอสั่งอาหารเพิ่มหน่อยครับ
อ๋อได้ค่ะรับอะไรดีคะ
เออเอา
ขาหมูเยอรมัน ขาหมูเยอรมัน มึงอย่าพูดดังนะเว้ยเดี๋ยวเขาได้ยินว่าแผนเรามัน
กลัวขาหมูมันเน่าแล้ว แล้วแล้วมั้ง
แต่ที่เน่าเนี่ยปากกู ขาหมูยังสดอยู่ขาหมูเยอรมัน
เอาขาหมูเยอรมันครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ไก่ย่างไก่ย่างแล้วก็เอาปีกไก่ทอด
เครื่องดื่มเอาไหมเครื่องดื่ม ไม่ต้องเครื่องดื่มจะได้แก้แก้เลี่ยนไงแก้เลี่ยน
ในเครื่องดื่มมันไม่มีแมลงวันสั่งไม่ได้
โอเค
ครับ
โอเคค่ะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อไม่ละครับพอละครับ
ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
ครับ แต่ข้าว ข้าวหมูไม่กินกินแรงอยู่นะมีกลิ่นกระเทียมด้วยเนี่ย
อาหารที่สั่งได้ครบแล้วนะคะ
ครับ เอา จ้องอยู่ทำไมแล้วมึงคิดว่ามันจะลอยเข้าปากมึงไงลุย
อ่า อิ่มจัดเลยว่ะไม่ได้กินอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้มานานแสนนานแล้วโอ้โหสุดยอดเลยว่ะวันนี้ป้าโทษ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  จบ ไปนวด
งั้นตามแผนเลยเดี๋ยวมึงเอาแมลงวันอะมาวางที่จานให้เด่นเลยนุ้ยเฮ้ยกูนี่โชคดีจริงมึงนี่ตัวนำโชคโคตรโชคดีเลยมากับมึงเนี่ยตัวนำโชคเดี๋ยวกูดูต้นทางให้ เฮ้ยเร็วๆดิเบนเร็วเดี๋ยวเขาไม่เห็นหรอก อ่าเดี๋ยวกูช่วย
มันไปไหนวะ
เมื่อกี้มึงได้เอาลงไหม
ไม่ได้ลงมาอยู่ที่นี่มาโดยตลอดนะเว้ย
มันอยู่ที่นี่
ใช่ หรือว่ามันบินหนีไปแล้ววะ
ไอ้เวรเอ้ยมันอยู่ในท้องมึงอะ ชิบหาย แดก
ขออนุญาตคิดเงินนะคะ
ต่อไปมึงไม่ต้องชวนกูมากินอีกแน่ชิบหายคนบ้าคนบออะไรกินกินแมลงวันขาบูต้องใหญ่โตไปกินทำไมแมลงวัน
ไม่ไปรู้หรอกว่ากิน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 มันก็เข้าไปเองอะ
ก็มึงตะกายไง
ตะกาแล้ววะ มึงไม่ตะกาเหรอ
อากาศมึง
มีใครไล่โคนในเวลาเดียวกัน